สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เริกยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะรวบรวมประวัติศาสตร์ของการ check rating ว่าที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับรายการของเราบ้าง ซึ่งเราเนี่ยได้คัดสรรนะคะห้าหนุ่มมุกแป้กกับสามหนุ่มมุกเทพโอ้โหต้องบอกเลยนะว่าหนึ่งในนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นคนที่คุณผู้ชมเนี่ยคิดไว้หรือเปล่า และเขาจะแสบซ่าแค่ไหนถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ กับคำถามที่ว่า ผู้หญิงแบบไหนที่คุณ หวังว่าคุณผู้ชมได้รับเอาใหม่ค่ะติดหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากสาระดีๆในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะที่ขวัญจะฝากคุณผู้ชมงงไหม แต่คุณผู้ชมนะคะต้องศึกษาและดูดีๆค่ะเพราะว่าบางทีการศึกษาดูไม่หมดนะคะอาจจะทำให้คุณนั้นตกเป็นเหยื่อของเธอได้ระวังนะคะข้อแบบนี้ของขวัญไม่เตือนค่ะเอาใหม่ค่ะ ร้านบรรยากาศดีๆดนตรีโดนๆแถมหนุ่มหล่ออีก หวังว่าสาระหลาย หรือขอเบอร์โทรศัพท์สนง
สนอง
สนง ของขวัญพกความสวยน่ารักสุดเซ็กซี่มาที่ร้านบางกอกริเวอร์ฟอน และคุณสามารถชมสาระแสบซ่าแบบนี้ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาสิบ กับประเด็นที่ว่าสุบ แต่การบอกเลิกนั้นต้องการเหตุผลมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่การบอกเลิกที่ดีนะคะไม่ควรบอกข้ออ้างเยอะจนเกินไปเพราะจะทำแค่นี้คุณก็สามารถเอาใจเอาใจ และคุณให้แหม วิธีจีบหญิงอ่าทำไมวิธี ระวังตัวไว้ให้ดีค่ะเพราะคุณกำลังถูกเธอ check rating เขาแล้วว้ายใครมาเดินตัดเนี่ย ร้อยชายก็ร้อยเทคนิคเพราะร้อยชาย ร้อยชายก็ร้อยเทคนิคเพราะฉะนั้นของขวัญจะมาเปิดปากง้างวิธีการสีหญิงของหนุ่มๆเหล่านี้ค่ะ ร้อยชายก็ร้อยเทคนิคเพราะฉะนั้นของขวัญจะมาเปิดปากง้างวิธีการสีหญิงของหนุ่มๆเหล่านี้ค่ะว่าเขาจะมีวิธีการเปิดเกมรักและปิดเกมรักยังไงกันบ้างและหนุ่มคนไหนจะเป็นคนบอกกับคุณของขวัญจัดให้
สวัสดีวันปีใหม่เธอ